สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะประจำ ปักแรกของมีนาคม นะคะของเดือนมีนาคมนะ อ่ะมาดูกันนะคะ ขอดูไพ่พลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะไพ่พลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจ้ะ8ไม้เท้า พลังงานของคุณคือ8ไม้เท้าค่ะเกิดอะไรขึ้น กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจริงๆไพ่8ไม้เท้าเป็นการที่คุณได้รับสารหรือคุณได้รับข่าวอะไรบางอย่าง นะคะหรือเป็นสัญชาตญาณอะไรบางอย่างที่คุณแบบรับรู้ได้ด้วยตัวของตัวเองก็ได้ นะคะมันเกิดขึ้นกับคุณ นะคะตอนนี้คุณพยายามจะเก็บข้อมูลหรือว่าจะพยายาม รวบรวมสิ่งที่คุณรู้อยู่ เพื่อที่จะหนีจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปเนี่ย มันเป็นไปได้ว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณกำลังจะหนีอะไรหรือเปล่า ด้วยนะ ถ้าคุณได้รู้แล้วปุ๊บคุณหนีเลย พลังงานคือการอยากจะออกไปสู่ปัญหาพลังงานคือการอยากจะ หลุดพ้นน่ะ จากสิ่งที่ toxic คุณเจออะไรกันมาบ้างชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคะ Three of Wands Seven of Pentacles บางคนคุณมีบางอย่าง ทำร่วมกันกับบุคคลคนนี้ นะคะอาจจะมีทำธุรกิจร่วมกันหรือมีส่วนที่ต้องเกี่ยวข้องกันทำงานร่วมกันมีเรื่องที่ต้องเดินทางไปด้วยกัน นะคะ มันมีเรื่องที่คุณจะต้องช่วยกันแก้ปัญหาคุณก็เลยยังต้องคบยังต้องคุยกับคนคนนี้อยู่แต่ตอนนี้คุณเตรียมตัวจะตั้งรับกับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ต่อ นะคะว่ามันคืออะไร คุณรอนะรอคอย พลังงานของปักนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนใกล้ตัวมากๆนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณมีเกณฑ์ที่มีปัญหากับคนใกล้ตัวของเขาหรือคนใกล้ตัวของคุณเป็นทุกอย่างเป็นการสลับกันได้ นะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าคุณพยายามรอ คำตอบและเก็บข้อมูลอะไรบางอย่างอยู่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในบางท่านบางคน คุณถูกจัดวางเป็นช้อย นะคะภาวะนี้คือคุณอาจจะมีคู่แข่งเข้ามาในความสัมพันธ์นี้แหละมีภาวะรักซ้อนนั่นแหละนะคะแล้วก็มีคู่แข่งเข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย นะคะ กรกฎบางท่านคุณมีเกณฑ์คุณก่อนหน้านี้คุณโดนใส่ร้ายอะไรบางอย่างมาเปล่า ใช่ไหม นะคะ แล้วทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนนั้นมีการเข้าใจผิดกัน The Star บางท่านคุยชาวราศีกุมลัคนากุมนะ Nine of Wands คุณเป็นตัวเลือกที่ดี ของคนคนนี้ เก้าไม้เท้า ความสัมพันธ์นี้มันยังหลุดพ้นกันไม่ได้เพราะมันเหมือนยังมี คำว่าภาระหน้าที่ที่ต้องแบกร่วมกันไปอยู่ มีเรื่องที่ต้องคุย แล้วหรืออีกกรณีหนึ่งคือเขาพยายามวิ่งเข้ามาหาคุณตลอดในทุกๆครั้งที่แบบอาจจะมีปัญหา นะคะ เนี่ย เป็นพลังงานที่ คุณเองจะออกหลายทีแล้ว กับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอยู่แบบเนี้ยแต่เขาเองก็ชอบ เข้ามาหาคุณในทุกครั้งที่คุณจะออกไปเหมือนมีเซนส์อะ ว่าแบบเฮ้ยคุณจะไปแล้วนะ นะคะ ดูว่าเขาคิดยังไงกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ The Strength ค่ะเป็นคนเก่าใช่ไหม นะคะ หรือมันวนลูปกันหลายทีแล้วความสัมพันธ์นี้บางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะไพ่ The Empress ในสายตาคุณเขามองว่าคุณเป็นที่สุดเป็นความสุข10ถ้วย ทั้ง The Empress ทั้ง10ถ้วยเป็นความสุขเป็นที่สุดของเขา นะคะแต่เขายังอยู่ในภาวะที่เขารักตัวเองอยู่นะ ยังเหมือน เด็กที่ขี้กักอ่ะใช้คำนี้แล้วเนาะคือแบบยังอยากกักคุณเอาไว้อยู่ใช่ดิคุณเป็นที่สุด คุณมีอะไรบางอย่างผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่า ยังไปไม่ได้ยังต้องอยู่ก่อนนะคะบางคน มีถ้าคุณเป็นครอบครัวกันในกรณีของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎคุณมีทรัพย์สินหรือมีอะไรบางอย่างที่เขารอคอยที่อยากจะได้จากคุณ นะคะหรือว่า มันมีสมบัติหรือมี สิ่งของอะไรบางอย่าง มันมีเรื่องของผลประโยชน์อะเข้ามาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นะคะกับการที่เขายังอยากอยู่ตรงนี้กับคุณแล้วก็ ถ้าใครเป็นแฟนเก่าแล้วกลับเข้ามาในชีวิตคือ เขาเพิ่งระลึกได้ว่าคุณดีที่สุดสำหรับเขา นะคะ <laughs> เอ็นนี่อีกกรณีนึงนะใครที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วอะ ความสัมพันธ์เนี้ยอยู่ๆ เกิดเรื่องแปลกประหลาดขึ้นกับคุณเขามาปิ๊งเราป่ะอันนี้อีกกรณีนึงนะ เขาส่งเขา อยู่ๆก็เข้ามาหาคุณแบบกระทันหันแล้วก็คุณรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้ทำไมอยู่ๆมารู้สึกดีกับเรานะคะ แต่ว่าคุณยังถูกจัดวางไว้เป็นช้อยเป็นรักซ้อนอยู่เพราะดูแล้วท่าทางจะมีคู่แข่งในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ มันมีเกณฑ์ที่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคุณไปเจอเหตุการณ์ที่มีใครแอบมาซบวิ่งมาซบอกคุณ คุณต้องไปแบกภาระหรือมีเรื่องเดือดร้อน กับเขาไปด้วยเพราะปัญหาของเขา นี้ในกรณีบางท่านบางคนนะ ทีนี้มาดูกันต่อที่ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะสี่ไม้เท้าThe Chariot บางท่านคือชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ แล้วก็เก้าดาบโอ้ยสลับกันเลย King of Swords The Emperor ค่ะแล้วก็ไพ่ The Hierophant บางท่านคือชาวราศี พฤษชาวราศีเมษลัคนาเมษบางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้มา สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นพวกคุณมีเกณฑ์นะบางคู่มีเกณฑ์ที่จะได้มาพบมาเจอกัน ได้เดินทางมาหากัน นะคะ ได้เดินทางมาหากัน แล้วมันจะมีเหตุการณ์ที่ว่า คุณทั้งสองคนอันนี้สองกรณีแล้วกันเพราะบางคนมีแฟนชาวต่างชาติใช่ไหมนะคะกรณีแรกถ้าคุณได้เดินทางมาหากันเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์กระทันหันเข้ามามันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างจริงๆเหตุการณ์ที่คุณรู้แล้วเนี่ยไพ่เก้าไม้เก้าดาบเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนคุณมีเซนส์พอรู้ได้อยู่แล้วมันจะมีเหตุการณ์มาถึงตัวคุณมันจะเกิดเรื่องนะคะเกิดเรื่องขึ้นมามีเหตุที่ทำให้คุณจะไปเจอไปเห็นนะคะว่าเขา คุณไปเจออีกคนหนึ่งของเขานะคะมันจะมีเหตุเข้ามาอย่างนี้แบบรวดเร็วมากนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ดูทางจะแบบ เลี่ยงไปได้อะลักษณะคือเหมือนกับคุณไปนัดเจอใครคนหนึ่งแล้วพอแยกจากเขาคุณไปเห็นเขาไปอีกคนอย่างเงี้ย นะคะอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนแต่ถ้าเป็นทางคนอีกกรณีหนึ่งนะอันนี้บ้างพยายามอ่านให้ละเอียดเลยก็คืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณมีแฟนทางไกล หรือว่าต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะมันก็ประมาณว่าคุณอาจจะไปเจอไปเห็นโซเชียลมีเดียอะไรบางอย่างที่เขา มีสัมพันธ์ มี connect กับใครคนหนึ่งนะคะแต่ไพ่บอกว่าคนคนนี้จะรู้ตัวว่าคุณน่าจะรู้แล้วเขาจะมีการลุกขึ้นมาเหมือนแหย่ๆมาดูว่าคุณรู้ไหมรู้จริงหรือเปล่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะไพ่ The Emperor แล้วก็ Hierophant เขาจะลุกขึ้นมาทำตัวน่ารักเป็นคนดีมีศีลธรรมกับคุณเลย นะคะ จนทำให้เหตุการณ์นี้คุณเกิดลังเลว่ามันจริงหรือไม่จริงเขาไปกับใครเราต้องมาหาคำตอบกันอีกอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเธอไปกับใครยังไงกันแน่นะคะ แต่อีกสถานการณ์หนึ่งคือเมื่อเกิดเหตุการณ์ตรงนี้แล้วเขาคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกลังเลใจ มันมีแนวโน้มที่ว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณจะเดินออกไปเงียบๆจากความสัมพันธ์นี้แต่ว่าเขาน่าจะ ยังโยนหินถามทางให้คุณอยู่อะก็คือแบบ ยังอาจจะมีทำปฏิกิริยาอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณ อยู่กับเขา คุยกับเขา เหมือนอยากหาคำตอบกับผมไหมอยู่ก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยอยู่อยากหาคำตอบฉันไหมอยู่ก่อน แต่ดูแล้วเขาไม่น่าจะมีการแสดงตัวอะไรมากเพราะเขาเป็น The Emperor นะคะคือ ก็ยังมีมาดอยู่ก็กลัวโดนจับโป๊ะอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ขอแอบดูอีกได้ไหม ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก โหย10 ดาบมาเลย ความสัมพันธ์นี้จะเหนื่อยและเหนื่อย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 มาก นะคะ คุณจะเหนื่อยกับมันมากเพราะเขาจะทำตัวเหมือนกับแบบ เดี๋ยววันนี้มาอีกแบบนึงเดี๋ยวอีกวันนึงมาอีกแบบนึงจนคุณงงว่าวันนี้มาดีวันนึงมาร้ายวันนี้มาดีอีกวันนึงเงียบเงียบหายเงียบหายแต่ทุกๆครั้งที่เขามาดีกับคุณเนี่ย มาแบบทุกๆครั้งที่เขาจะมาดีกับคุณเนี่ยเหมือนเขาจะมีเซนส์ตลอดว่าคุณเริ่มรู้อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีเหตุที่เหมือนจะมี อะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่อ่ะวันนี้อีกเรื่องนึงนะ มีแนวโน้มที่อาจจะไม่ใช่เรื่องของคนอื่นนะคะอันนี้อีกกรณีหนึ่งคือ เขาปิดบังอะไรสถานะทางการเงินหรือว่าสถานะของตัวเขาเองอยู่ด้วยการเงิน มี การเงินเขาไม่ค่อยดีอ่ะ มีเรื่องของการพนันด้วยนี่บางท่านบางคนนะบางกรณีนะไม่ใช่ทุกคนไปนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะทีนี้มาดูกันต่อที่การงานหน่อยนะจ๊ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ The Magician ค่ะ โอ้ยแปลว่าตอนนี้คุณโดดเด่นมากในเรื่องของการงานชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเผลอๆคุณจะได้รับข่าวดีด้วยนะคะถ้าคุณเป็นคนขยันไพ่ Judgment ออกมาบอกว่าถ้าคุณเป็นคนขยันคุณจะได้รับข่าวดีอ่ะหรือเอาง่ายๆว่า ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องงานแต่จะได้รับข่าวดีในรูปแบบไหนคุณต้องดูเลเวลความขยันของตัวเองด้วยเพราะไพ่ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่ามันเป็นข่าวที่เป็นข่าวดีนะแต่ว่าจะเป็นข่าวที่แล้วแต่บุญแต่กรรมของเราแล้วแต่ความขยันหมั่นเพียรของเราที่ทำมา ว่าเราจะทำได้ดีมากแค่ไหน นะคะแต่ว่าได้รับข่าวดีไพ่บอกว่าข่าวดีนี้มาจากที่ก่อนหน้านี้คุณได้รับมอบหมายเรื่องงานทำอะไรบางอย่างแบบไม่ถนัดแล้วมันมีผลงานโดดเด่นออกมาทำให้ ผู้ใหญ่หรือใครก็ตามหรือแม้ว่าถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวลูกค้าหรือใครก็ตามมานึกถึงสิ่งที่คุณทำอย่างเช่นสมมติคุณเป็นเจ้าของกิจการแล้วคุณทำอะไรบางอย่างไปแล้ว เมื่อ5 เดือนที่แล้วมันไม่ปังแต่อยู่ๆมันจะกลับมาเป็นกระแสแล้วทำให้คุณมีรายได้มีเป็นที่น่าสนใจกลับมาเป็นจุดขายให้คุณอีกครั้งหนึ่งได้นะคะอ่ะโอเค ไปกันต่อนะจ๊ะกับการเงินชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ คุณยังหาเงินได้อยู่เรื่อยๆเห็นไหมล่ะ คุณยังหาเงินได้อยู่เรื่อยๆแต่ว่าเงินที่หาได้มาส่วนใหญ่จะเป็นเงินที่เอามาโปะหนี้สินต่างๆที่เรา มีใช่ไหม ยังพอไปได้นะคะยังพอไปได้อยู่นะ การเงินเนี่ย มีเกณฑ์จะได้โชคหรือว่าเล็กๆน้อยๆจากเรื่องบางคนอาจจะเทรดไหมทำอะไรเกี่ยวกับเทรดไพ่เจ็ดดาวแบบเนี้ย อะไรที่แบบเป็นการเสี่ยง นะคะทำอะไรที่เป็นการเสี่ยงอะค่ะแต่มันก็ไม่เชิงเสี่ยงโชคทีเดียวแต่อาจจะมีโชคเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคเล็กน้อยๆจากการเสี่ยงโชคนะคะเสี่ยงดวง เล่นหุ้นอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูกันที่คนโสดนะ คนโสดค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ คุณจะมีเสน่ห์มากเลยในช่วงนี้ นะคะจะมีเสน่ห์คนอกหักอะ ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาแต่คุณจะมีเสน่ห์กับคนอกหักมากๆเลยนะคะยังไงก็ดูให้ดีว่า ลักษณะของคนคนนี้เข้ามา หาเราในรูปแบบไหนแต่ส่วนใหญ่จะมีเสน่ห์กับ บุคคลที่เป็นบุคคลอกหักมากกว่าอ๋อ The Lover เห็นไหมล่ะบางท่านคุยชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน เนี่ยชัดเจนเลยว่าคุณอาจจะถูกวางตัวไว้เป็นแค่ตัวเลือกนะคะแต่คุณมีเสน่ห์ แล้วก็มีเกณฑ์ด้วยนะคะที่อาจจะมีคนเข้ามาให้คุณ มีคนเข้ามาหาคุณพร้อมๆกันถึง2คน อ่ะคนโสดนะจ๊ะมีเกณฑ์ที่เราจะ popular นะคะในช่วงนี้นะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อค่ะที่ สถานะไม่ชัดเจน Independent แล้วก็2ไม้เท้าเห็นไหมล่ะ ต่อให้คุณจะให้อิสระกับเขาหรือคุณแบบฉันดูไม่แคร์เขาแล้วฉันหาเส้นทางใหม่ในชีวิตของฉันแล้วไพ่ก็บอกว่าความสัมพันธ์นี้ยังมีการยื้อกันเอาไว้อยู่ดีค่ะยังมีเกณฑ์ที่ยังจะต้องแบบ พอคุณไม่อยากได้เขาแล้วเขาจะมาดึงคุณไว้แต่พอ สมมติว่าเขาเริ่มห่างๆไปแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่มาทำไมไม่มาคุยอ่ะมันยังตัดกันไม่ขาดเนาะยังตัดกันไม่ขาดนะคะความสัมพันธ์นี้ มันจะไปกันรอดได้ต้องให้พื้นที่แก่กันและกันเขาต้องให้พื้นที่คุณคุณต้องให้พื้นที่เขานะคะความสัมพันธ์นี้ถึงจะไปกันได้ นะ อ่ะโอเคค่ะทีนี้มาดูกันต่อที่ คนมีคู่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ High Priestess อู้ High Priestess และ High Priestess สองใบเลยดูสิ High Priestess กับ High Priestess นะคะ ไพ่สองใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์เซนส์ ลางสังหรณ์ นะ ช่วงนี้ค่ะเรื่องของภาวะอารมณ์จุกจิกตลอดเลยนะคะมีเรื่องแบบโมโหมีเรื่องต้องทะเลาะมีเรื่องต้องแบบด้วยเรื่องของอารมณ์ตลอดเล็กๆน้อยๆนะคะ โอเค Two of Cups พวกคุณยังมีเกณฑ์เป็นคู่กันอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ต้องเพลาๆต้องแบบใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะไพ่แนะนำว่าคุณมีคู่ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎปัญหาจะมาเรื่อยๆปัญหาจุกจิกเรื่องความรักมันจะมาเรื่อยๆแบบเรื่อยๆเลยอะค่ะ ไม่หยุดไม่หย่อนเลยคุณต้องใจเย็นๆแล้วก็นิ่งเอาไว้ก่อน นะคะคุยอะไรด้วยเหตุผลอย่าคุยด้วยเรื่องของอารมณ์จริงๆ High Priestess เป็นไพ่ของราชินีพระจันทร์ถ้าใครเห็นถ้าใครเคยเห็นเป็นชุดใน Rider Waite อะ ก็จะเป็นมีพระจันทร์วางอยู่ตรงเท้าของราชินี เพอร์ซิโกเน่นะคะ High Priestess เนี่ย เป็นเรื่องของอารมณ์ที่เขาพยายามเหยียบเอาไว้คุณก็ต้องเหมือนกันก็ต้องพยายามเก็บอารมณ์แล้วก็นิ่งๆเอาไว้นะคะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณกับเขายังมีเกณฑ์เป็นคู่กันอยู่ นะคะ ถ้าผ่านจุดนี้ไปได้ก็คือว่าจะดี นะ แต่นี่ก็เป็นดวงทั่วไปนะคะไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะคะก็ประมาณนี้นะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวอะไรอยู่ใน description box ด้านล่างกดที่ลิงก์ได้เลยมีลิงก์ให้กดเลยนะคะถ้าใคร แอดไลน์มาไม่เจอบางที่ระบบ Line แอดอาจจะแบบขัดข้องบ้างแต่ว่าถ้าแอดมาเนี่ยก็คือ Line แอด Intellectual นะคะช่องเดียวชื่อเดียวกับชื่อช่องเลย นะคะแล้วก็ _99 นะโอเคทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ